นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยปอ ลอถ้าชอบช่วยกันกดติดตามกันด้วยครับ บทที่สามแฟนคนแรกหลินเมียวเมียว โจซื่อหนานสวยมากริมฝีปากสีชมพูฟันเรียงสวยดวงตากลมโตเป็นประกายผิวเนียนนุ่มราวกับหยก ผมยาวตรงถูกรวบเป็นทรง twintail มีหน้าม้าปกหน้าผากเล็กน้อย ร่างกายของเธอมีความหอมอ่อนๆลอยออกมาหลี่ชิวหอรานมองมาที่มือขาวเรียวยาวที่โจซื่อหนานยื่นมาให้ แต่เขาไม่ได้ยื่นมือกลับ สวัสดี หลี่ชิวหอรานพยักหน้าเบาๆแล้วก็หันกลับไปอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษต่อ ท่าทีเย็นชาของหลี่ชิวหอรานทำให้โจซื่อหนานชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะดึงมือกลับมาอย่างเคอะเขิน ในใจอดไม่ได้ที่จะเริ่มสงสัยในรูปลักษณ์ของตัวเอง หรือว่าตัวเองไม่สวย วันนี้เธอถึงกับตื่นเช้ามาแต่งหน้าอ่อนๆด้วยซ้ำเหล่าผู้ชายที่เห็นท่าทีนิ่งเฉยของหลี่ชิวหอรานต่อโจซื่อหนาน ต่างก็รู้สึกเจ็บจี๊ดในใจ ส่วนผู้หญิงคนอื่นๆในห้องกลับหัวเราะเบาๆ สมน้ำหน้า ที่แท้โจซื่อหนานก็โดนเมินได้เหมือนกันนะ คาบเรียนฟิสิกส์ อาจารย์ฟิสิกส์เห็นว่าโจซื่อหนานย้ายที่นั่งไปนั่งข้างหลี่ชิวหอราน หลังเลิกคาบเขาจึงเรียกเทอามาที่ห้องพักครู โจซื่อหนานเธอ ยังไม่ทันที่อาจารย์จะถามจบโจซื่อหนานก็พูดขึ้นมาก่อนอาจารย์คะหนูรู้จักกับหลี่ชิวหอรานมาก่อนค่ะ ฉันย้ายไปนั่งแถวหลังสุดเพื่อช่วยเขาทบทวนบทเรียนค่ะ โจซื่อหนานเป็นนักเรียนอันดับหนึ่งของห้อง และติดอันดับท็อปสิบของโรงเรียน คะแนนสอบจำลองครั้งล่าสุดของเธอสูงถึงหกร้อยห้าสิบแปดคะแนน อาจารย์ฟิสิกส์พยักหน้าเห็นด้วยว่าถ้ามีโจซื่อหนานช่วย หลี่ชิวหอรานก็น่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ไม่ยาก เพราะพื้นฐานของเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วเขาถอนหายใจเล็กน้อยนึกถึงสองปีก่อนหลี่ชิวหอรานก็เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม ทุกครั้งที่สอบจำลองคะแนนของเขาก็ไม่เคยต่ำกว่าหกร้อยห้าสิบ แต่จู่ๆในช่วงหมู่หกเขากลับตัดสินใจลาออกอย่างเด็ดเดี่ยวและหายไปถึงสองปีเต็ม อาจารย์ฟิสิกส์เตือนโจซื่อหนานว่า โจซื่อหนานเธอเป็นนักเรียนที่มีโอกาสสอบเข้ามหาวิทยาลัยเยี่ยมอย่างเยียนตาและสุยมู่ อย่าทำให้ตัวเองเสียโอกาสละช่วยหลี่ชิวหอรานเรียนได้แต่ห้ามมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด อย่างน้อยจนกว่าจะสอบเสร็จเธอต้องโฟกัสกับการเรียนให้เต็มที่ เขายอมรับว่าหลี่ชิวหอรานหน้าตาดีมาก สองปีก่อนเขาก็มีแฟนคลับอยู่ไม่น้อยในโรงเรียน และตอนนี้เสน่ห์ของเขากลับเพิ่มขึ้นมากกว่าตอนนั้นเสียอีก อาจารย์ฟิสิกส์อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าโจซื่อหนานจะเผลอมีใจให้หลี่ชิวหอราน ค่ะอาจารย์หนูเข้าใจค่ะ โจซื่อหนานรับคำอย่างหนักแน่นวันเดียวได้มาหนึ่งร้อยคะแนนการเรียน หลี่ชิวหอรานนำคะแนนทั้งหมดไปเพิ่มในวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ เลเวลหนึ่ง เศษศูนย์ส่วนหนึ่งพัน ติ๊ง ขอแสดงความยินดี เจ้าของระบบเพิ่มเลเวลคณิตศาสตร์เป็นระดับหนึ่งได้สำเร็จรับรางวัลสิบหมุนกาชาหนึ่งครั้ง ต้องการใช้สิทธิ์หมุนกาชาตอนนี้หรือไม่ หลี่ชิวหอรานคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบว่ายังไม่ใช้ขอสะสมให้ครบสิบครั้งก่อนแล้วค่อยหมุนทีเดียว หนึ่งสัปดาห์ต่อมาหลี่ชิวหอรานยังคงจมอยู่กับโลกแห่งการเรียนของตัวเอง โจซื่อหนานถามเขาหลายครั้งว่ามีจุดไหนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ ถ้ามีเธอสามารถช่วยอธิบายให้ได้ แต่ทุกครั้งหลี่ชิวหอรานก็ตอบปฏิเสธ ขอบคุณนะโจซื่อหนานตอนนี้ฉันยังไม่ติดปัญหาอะไร ท่าทีเย็นชาของหลี่ชิวหอรานทำให้โจซื่อหนานรู้สึกอึดอัด หมอนี่เป็นอะไรของเขานะ ด้วยประสบการณ์รักและเลิกราถึงเก้าครั้งหลี่ชิวหอรานอ่านออกทันทีว่าความรู้สึกในดวงตาของโจซื่อหนานนั้นเต็มไปด้วยความหลงไหล ถ้าเป็นเมื่อสองปีก่อนเขาคงไม่ปฏิเสธเธอ และอาจใช้เธอเป็นแหล่งสะสมคะแนนอารมณ์ คะแนนระบบด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้โรคร้ายในร่างกายของเขาหายดีแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องสร้างคะแนนผ่านการเลิกราอีกต่อไป ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเพื่อสะสมคะแนนให้ครบหนึ่งล้านแต้มหลี่ชิวหอรานคบสาวมาแล้วเก้าคน แม้จะไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งใจทำแต่สุดท้ายก็ทำให้หัวใจของพวกเธอแหลกสลาย ตอนนี้เขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว เขามีเพียงสามเป้าหมายเท่านั้น หนึ่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้เพื่อทำให้พ่อแม่ภูมิใจ สอง เมื่อมีความสามารถพอแล้วจะหาทางชดเชยให้แฟนเก่าทั้งเก้าคนอย่างลับๆ สาม ใช้ชีวิตให้ดีและทนุถนอมชีวิตที่ได้มาอย่างยากลำบาก เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์โรงเรียนปล่อยให้นักเรียนกลับบ้าน หลี่ชิวหอรานสะพายกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนังสือเรียนกลับมาที่บ้าน ภาพนี้ทำให้เซี่ยซินตกใจอีกครั้ง เธอรีบถามขึ้นมาอย่างเป็นกังวล ชิวหอราน หรือว่าแกยังปรับตัวกับชีวิตในโรงเรียนไม่ได้ ทำไมถึงแบกหนังสือทั้งหมดกลับมาด้วยล่ะ หลี่ฉางหมิงก็ขมวดคิ้วสีหน้าดูเคร่งเครียดทั้งเขาและเซี่ยซินคิดว่าหลี่ชิวหอรานอาจทนชีวิตในโรงเรียนไม่ไหว และเตรียมจะลาออกอีกครั้ง หลี่ชิวหอรานหัวเราะออกมาก่อนรีบอธิบาย แม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อาทิตย์นี้ฉันอ่านหนังสือพวกนี้จบหมดแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว สัปดาห์หน้าฉันจะเริ่มทำโจทย์ข้อสอบเยอะๆแทนก็เลยเอาหนังสือเรียนกลับมาทิ้งไว้ที่บ้าน พรุ่งนี้ฉันจะไปซื้อชุดข้อสอบเก่าๆสำหรับสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเช่นห้าสามอะไรพวกนั้น ทั้งหลี่ฉางหมิงและเซี่ยซินได้ยินแบบนี้ก็โล่งอก เซี่ยซินหยิบเงิน หนึ่งพัน หยวนออกมายื่นให้ลูกชาย แม่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกเอาเงินนี่ไปต้องใช้อะไรก็ซื้อเลยนะ แม่ผมมีเงินอยู่แล้ว เงินที่แม่ทำงานหามาแม่เก็บไว้ใช้เองเถอะครับผมกับพ่อเลี้ยงดูตัวเองได้ ตลอดสองปีที่ผ่านมาหลี่ชิวหอรานเขียนจดหมายกลับมาหาพ่อแม่เป็นประจำเพื่อบอกว่าเขาสบายดี และยืนยันว่าตัวเองไม่ขัดสนเรื่องเงิน ขอให้พวกเขาไม่ต้องเป็นห่วง เซียซินกับหลี่ฉางหมิงจึงเข้าใจว่าหลี่ชิวหอรานออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก แล้วก็ทำงานพิเศษไปด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นหลี่ชิวหอรานก็มีสีหน้าประหลาดใจ ทำงานพิเศษก็คงจะเรียกแบบนั้นได้มั้ง อย่างน้อยตลอดสองปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยขาดเงินเลย ตอนออกจากบ้านหลี่ชิวหอรานติดเงินไปแค่ สามพัน หยวน แต่ระหว่างทางบนรถไฟเขาก็ได้พบกับแฟนสาวคนแรกหลินเมียวเมียว หลินเมียวเมียวมาจากครอบครัวที่มีฐานะดี ตอนที่เธอพบกับหลี่ชิวหอรานเธอยังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ของสถาบันดนตรีปักกิ่ง เธอมีความฝันอยากเป็นนักร้องเพลงป๊อป หลินเมียวเมียวเอามือปิดปาก น้ำตาไหลพรากไม่หยุดราวกับน้ำพุที่ทะลักไหลลงมาตามแก้ม เธอให้อนาคตกับฉันไม่ได้ ฉันอยากใช้ชีวิตหรูหราไร้กังวลแต่ก็ว่าที่เธอจะร้องเพลงแล้วโด่งดังจนหาเงินได้ ก็คงอีกนานมาก ฉันไม่อยากรออีกแล้ว หลี่ชิวหอรานพูดด้วยใบหน้าที่เด็ดเดี่ยว เมื่อเค้กในมือของหลินเมียวเมียวร่วงลงกับพื้น หัวใจของเขาก็ร่วงลงตามไปด้วยแต่เขาก็พยายามฝืนไม่ให้ตัวเองร้องไห้ หลี่ชิวหอรานสะพายกระเป๋าเดินทางที่เก็บของเรียบร้อยแล้ว เดินผ่านหลินเมียวเมียวไปโดยไม่หันกลับ ชิวหอรานกินเค้กกับฉันก่อนแล้วค่อยไปได้ไหม เสียงหลินเมียวเมียวสะอื้นขอร้อง หลี่ชิวหอรานสะท้านในใจขบฟันแน่นเธอกินเองเถิดถ้ามีวาสนาก็เจอกันอีก หลี่ชิวหอรานเปิดประตูออกไป ทันทีที่เขาลงถึงชั้นหนึ่งก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตามมาด้วยความรีบร้อนจากข้างหลัง หลี่ชิวหอรานหันกลับไปมองก็เห็นว่าเป็นหลินเมียวเมียวที่วิ่งตามมา ในมือยังถืออะไรบางอย่างอยู่ เขาตกใจอยู่ครู่หนึ่งกลัวว่าเธอจะถือมีดมาแทงเขา อ๋อ ไม่ใช่ หลินเมียวเมียววิ่งมาถึงข้างกายด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ในมือคือบัตรใบหนึ่งกับเงินสดปึกหนึ่ง เธออยู่ข้างนอกคนเดียวไม่มีเงินไม่ได้หรอก ถึงเงินพวกนี้จะไม่มาก แต่ฉันหวังว่าเธอจะไม่รังเกียจ แม้ใบหน้าที่มีคราบน้ำตาของหลินเมียวเมียวจะยังแดงอยู่ แต่เธอก็ยังฝืนยิ้มออกมาอย่างสดใส ฉันจะพยายามร้องเพลงหาเงินให้ได้ เธอรอฉันนะอนาคตที่เธออยากได้ฉันจะให้มันเอง หลี่ชิวหอรานตั้งใจจะปฏิเสธเพราะเมื่อเลิกกันแล้วเขาไม่อยากเอาเงินของผู้หญิงมา แต่หลินเมียวเมียวกลับยัดบัตรกับเงินใส่มือเขา แล้วรีบหันหลังวิ่งจากไปทันที เมื่อเธอวิ่งขึ้นบันไดกลับถึงห้องเช่าได้เพียงครู่เดียว หลินเมียวเมียวก็ทรุดตัวลงร้องไห้โฮเสียงดังอย่างสุดกลั้น เธอซุกตัวลงในผ้าห่มน้ำตาไหลเปียกชุ่มจนถึงผ้านวม และหลินเมียวเมียวก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าในเสี้ยววินาทีที่เธอหันหลังเดินจากไปนั้น หลี่ชิวหอรานกลับรู้สึกจมูกตึงน้ำตากลอทันทีดวงตาแดงกับน้ำตาเอ่อล้นเต็มเบ้าตารอเพียงแค่จะไหลลงมาเท่านั้น
ถ้าชอบกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ